ท่ามกลางเรื่องราวของความโหดร้าย การบังคับใช้แรงงาน และความตายที่ดาษดื่นในยุคเขมรแดง มันง่ายมากที่เราจะมองเห็นแต่ภาพของความสิ้นหวังและยอมจำนน เราเห็นภาพของคนนับล้านที่ถูกกดขี่จนแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ในค่ำคืนที่มืดมิดที่สุด จะไม่มีแสงดาวเลยแม้แต่ดวงเดียวเชียวหรือ ในดินแดนที่เต็มไปด้วยเสียงตะคอกและเสียงปืน จะไม่มีเสียงกระซิบแห่งความหวังเล็ดลอดออกมาบ้างเลยหรือ คำตอบคือ มีครับ แม้จะเบาบางและเสี่ยงอันตรายถึงชีวิต แต่มันมีอยู่จริง วันนี้เราจะเปลี่ยนมุมมอง จากการมองดูการกระทำของผู้กดขี่ มาเป็นการมองหาการกระทำของผู้ที่ถูกกดขี่ เราจะไปฟังเรื่องราวของการต่อต้านในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้ปืนหรืออาวุธ แต่ใช้ความกล้าหาญ ความเมตตา และความหวัง นี่คือเรื่องราวของเสียงกระซิบในทุ่งสังหาร เรื่องราวของการต่อต้านและความหวัง การต่อต้านในยุคเขมรแดงไม่ใช่การจับอาวุธขึ้นสู้แบบในหนังนะครับ เพราะนั่นเท่ากับการฆ่าตัวตาย แต่มันคือการต่อต้านเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน คือการพยายามรักษาสิ่งที่เป็นมนุษย์เอาไว้ให้ได้มากที่สุด การต่อต้านรูปแบบแรกที่พบได้บ่อยที่สุดคือ การช่วยเหลือกันในยามลำบาก ลองนึกภาพตามนะครับ ในคอมมูนที่ทุกคนหิวโหย การแบ่งข้าวต้มใสของตัวเองเพียงครึ่งกระบวยให้กับคนป่วยที่นอนซมอยู่ข้างๆ คือการกระทำที่เสี่ยงชีวิตอย่างยิ่ง เพราะนั่นหมายถึงพลังงานที่น้อยลงของตัวเอง และหากถูกจับได้ก็อาจถูกกล่าวหาว่าสมคบกันกัน แต่ถึงกระนั้น เรื่องเล่าจากผู้รอดชีวิตจำนวนมากต่างยืนยันว่ามีการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้นจริง มีหมอที่ถูกบังคับให้ทำนา แอบใช้ความรู้เก่าของตัวเองวินิจฉัยโรคให้เพื่อนร่วมงานอย่างลับๆ มีคนที่แข็งแรงกว่า ยอมทำงานในส่วนของคนที่อ่อนแอกว่า เพื่อไม่ให้ผู้คุ้มเพ่งเล็ง หรือแม้แต่การส่งสัญญาณเตือนกันเมื่อผู้คุ้มเดินมาตรวจ การกระทำเหล่านี้คือ เสียงกระซิบแห่งความเมตตา ที่ยืนยันว่าแม้ในสภาวะที่เลวร้ายที่สุด ความเป็นเพื่อนมนุษย์ก็ยังไม่ตายไปเสียทั้งหมด การต่อต้านรูปแบบที่สองคือ การรักษาความทรงจำและตัวตน อังกาพยายามลบทุกอย่างที่เป็นอดีต แต่หลายคนก็พยายามเก็บมันไว้กับตัว บางคนแอบซ่อนรูปถ่ายของครอบครัวไว้ในซอกหลืบของกระท่อม การได้แอบมองดูใบหน้าของคนที่รักเพียงเสี้ยววินาทีในตอนกลางคืน คือพลังใจที่ทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกหนึ่งวัน บางคนที่เป็นครูหรือปัญญาชน ก็จะแอบเล่านิทานหรือสอนหนังสือให้เด็กๆฟังอย่างเงียบๆในป่า เพื่อไม่ให้เด็กๆเติบโตขึ้นมาโดยไม่รู้อะไรเลยนอกจากเพลงปฏิวัติ และมีการต่อต้านรูปแบบหนึ่งที่น่าทึ่งมาก คือการจดจำ มีผู้รอดชีวิตจำนวนมากที่ตั้งปณิธานกับตัวเองว่า จะจดจำชื่อของเพื่อนที่ถูกลากไปประหาร จะจดจำใบหน้าของผู้คุมที่โหดเหี้ยม และจะจดจำทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อรอวันที่จะได้เป็นพยาน และบอกเล่าความจริงให้โลกได้รู้ การจดจำในที่นี้จึงไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อไม่ให้เรื่องราวของผู้ที่จากไป ต้องสูญสลายไปกับกาลเวลา แต่การต่อต้านที่ถือว่าท้าทายอำนาจของอังกามากที่สุด และต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมหาศาล ก็คือการหลบหนีครับ การหนีออกจากคอมมูน เปรียบเสมือนการเดินเข้าหาความตาย เพราะรอบๆคอมมูนเต็มไปด้วยกับระเบิดและทหารยาม แต่สำหรับบางคน การตายระหว่างทางยังดีกว่า การรอวันตายอย่างช้าๆในนรกบนดิน เรื่องราวการหลบหนีมีมากมายและน่าทึ่งครับ บางคนใช้เวลาหลายเดือนในการสังเกตการเส้นทางและตารางเวรยาม บางคนต้องเดินทางข้ามป่าทึบในตอนกลางคืน โดยอาศัยเพียงแสงดาวนำทาง ต้องกินใบไม้และรากไม้เพื่อประทังชีวิต ต้องหลบซ่อนจากสัตว์ป่าและทหารเขมรแดง หลายคนต้องสูญเสียคนในครอบครัวไประหว่างการหลบหนี แต่ก็มีอีกหลายคนที่ทำสำเร็จครับ และปลายทางที่เปรียบเสมือนแสงสว่างเดียวของพวกเขาก็คือ ชายแดนประเทศไทยครับ ในช่วงปลายยุคเขมรแดง ชายแดนไทยกัมพูชา ได้กลายเป็นเส้นทางแห่งชีวิต ผู้ลี้ภัยที่หนีรอดมาได้ จะได้รับการช่วยเหลือจากทหารไทยและองค์กรระหว่างประเทศ ค่ายผู้อพยพอย่างค่ายเขาอีดางในจังหวัดสระแก้ว ได้กลายเป็นบ้านหลังใหม่ชั่วคราวของผู้คนนับแสน สำหรับผู้ที่หนีมาจากคอมมูน การได้เห็นอาหารมื้อแรกที่ไม่ใช่ข้าวต้มใสๆ การได้รับยารักษาโรค และการได้นอนหลับโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกเรียกไปศึกษาใหม่ มันคือความรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ครับ ค่ายผู้อพยพไม่ใช่สวรรค์นะครับ มันยังเต็มไปด้วยความแออัดและความยากลำบาก แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ที่นั่นมีอิสรภาพ ผู้คนสามารถพูดคุยกันได้อย่างเสรี สามารถร้องไห้กับความสูญเสียได้อย่างเปิดเผย และสามารถตามหาครอบครัวที่พลัดพรากจากกันได้ครับ บทบาทของประเทศไทยและค่ายผู้อพยพตามแนวชายแดนในตอนนั้น จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการช่วยรักษาชีวิตและเยียวยาบาดแผลเบื้องต้น ให้กับผู้ที่หนีรอดมาจากทุ่งสังหารได้ และในค่ายผู้อพยพนี่เองครับ ที่เสียงกระซิบแห่งการต่อต้าน ได้กลายมาเป็นเสียงตะโกนให้โลกได้รับรู้ ผู้รอดชีวิตเริ่มบอกเล่าเรื่องราวความโหดร้ายที่พวกเขาประสบพบเจอให้กับนักข่าว และเจ้าหน้าที่สิทธิมนุษยชน ภาพถ่ายและบทสัมภาษณ์ของพวกเขาได้ถูกตีแผ่ออกไปทั่วโลก ทำให้ประชาคมโลกได้ตระหนักถึงความเลวร้ายของระบอบเขมรแดงอย่างแท้จริง บุคคลอย่างดิธ ปราน ล่ามและผู้ช่วยช่างภาพชาวกัมพูชาที่หนีรอดมาได้ ก็ได้อุทิศทั้งชีวิตของเขาในการรวบรวมข้อมูลและช่วยเหลือผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ เรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์เรื่อง The Killing Fields ที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักโศกนาฏกรรมครั้งนี้ การเป็นพยานของพวกเขา คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด คือการทำให้แน่ใจว่า เสียงของผู้ที่ถูกสังหารจะไม่เงียบหายไป เรื่องราวการต่อต้านและความหวังในยุคเขมรแดง อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ แต่มันคือเรื่องราวของคนธรรมดาที่เลือกจะรักษาความเป็นคนของตัวเองไว้ แม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิต การแบ่งปันอาหาร การแอบเล่านิทาน การจดจำชื่อเพื่อน หรือการตัดสินใจเสี่ยงตายเพื่อหลบหนี ทั้งหมดนี้คือเสียงกระซิบที่ดังกว่าเสียงปืน มันคือหลักฐานที่บอกเราว่า แม้ในยุคสมัยที่มืดมนที่สุด จิตวิญญาณของมนุษย์ที่โหยหาอิสรภาพและความเมตตา ก็ไม่มีใครสามารถทำลายลงได้อย่างแท้จริง และนั่นคือแสงสว่างที่ส่องกระกายอยู่เสมอ แม้จะอยู่ท่ามกลางทุ่งสังหารก็ตาม และนั่นคือเรื่องราวในวันนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ